ตุ
ลายแดงสวยๆนะครับ
อัมหากัง ทีฆรตัง
พาแม่ไปผูกข้อต่อแขนผูกแขนมอเตอร์ไซค์โอ้ย
หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจร
ถ่ายรูปให้คุณแม่ชื่นิใจเอาน้องจ๋าเชิญจ้ะนะเอาแม่ไป
ญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย
ผูกข้อต่อแขนผูกแขนมอเตอร์ไซค์
ซึ่งสังฆทาน
นะครับไปรับได้สายสิญจน์สายมงคล
กับบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์
จากหลวงพ่ออิฐ
ขอพระสงฆ์จงรับ
วัดจุฬามณีหลวงพ่ออิฐนั้น
เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข
จอมขมังเวทปกเพลงท้าวเวสสุวรรณ
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ดังทั่วราชอาณาจักร
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
วันนี้ ท่านนั้น
มีบิดามารดาเป็นต้น
ได้ถวายได้สายสิญจน์สายมงคลให้กับพิระศรีพีรกิจโมทีท่านก็เป็น
ตลอดสิ้นกาลนานเท น สาธุ
พระราชาคณะกันเลยทีเดียวนะครับเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดคลองวานพระอารามหลวงวันนี้ท่านทั้งหลายเมตตาจิตเหลือเกิน
ยกถวายเลยจ้ะ นำปัจจัยใส่ลงไปในตู้เลยจ้ะ
ท่านมา เอาสิ่งที่เป็นมงคลให้กับท่าน
เราไม่มีราคาแล้วแต่กำลังทรัพย์ศรัทธาของท่านนะ
แล้วก็เขียนเลขยันต์
ช่วงนี้ก็มา
เปิดฟ้าบนฝ่ามือของท่านเปิดดวงเปิดวาสนา
ว่าตามก่อนลีน้ำอิทังโน
เปิดโชคเปิดลาภ
ยาตินังโหตุ
นะเปิด
สุขิตาโหตุ
บารมีกันเลยทีเดียวนะ
ยาตะโย
นะโมทนาสาธุอ่ะอย่า
อริน้ำเลยจ้ะ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง
ให้โอกาสนี้หลุดลอยไปนะ อยากประกาศเป็นกรรม อยากประกาศ
เอวเมวะอิโต
ในการทำบุญกันนะตั้งจิต
ทินังเปตานังอุปกปติ
ใจตั้งใจทำบุญมามากแล้วมาทำบุญสร้างกุศลกันโอ้ยโมทนาสาธุกับนักบุญใจกุศลคุณแม่นะทำบุญให้กับคุณแม่วันนี้คุณแม่ของท่าน
อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจโต สัพเพ ภเวนตุสัพพปา จันโท ปนระโสยะถามณิโช ติระโส
จะไปสู่สัมปรายภพแล้วก็ไม่เป็นไรแต่ก็ได้ชื่อว่าเป็นลูกที่มีความกตัญญูรู้คุณ
ยะถา สัพพิริโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค
ทำบุญให้พ่อแม่นั้น
วินัส ตุมาเต
พระจะบอกว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้กันเลยทีเดียวนะ
ภ วะ วันต รายโย สุขี
รักแม่มาก
ที ฆา
รักพ่อแม่มากจะทำสัก 100 รักน้อยร้อยกับทำสัก 20ก็ไม่เป็นไร
ยุโก ภ วะอภิวา ทนาสี ลิ สาเน จังวุ
จะทำ 5ทำ 100 ทำ 100 ทำ 20ก็ไม่เป็นไร
ธาป จาย โน จัตตา
ท่านได้ชื่อว่าเป็นลูกที่มีความกตัญญูรู้คุณ
ร ธรรมา วะ วันติอายุวันโน
สมเกินผูกหัวเก็บข้าวทำบุญให้พ่อแม่นั้นกุศลของพ่อแม่จะ
สุขัง พ ลัง
สาธุเสร็จพิธีแล้วนำน้ำไปรดต้นไม้ด้านหน้าเลยจ้ะ
หนุนนำท่านนั้นสมหวัง ตั้งใจกันทุกภพทุกชาติกันเลยทีเดียวจ้า
ลืมแล้วเนี่ย <laughs> บอกกัน
ครับเชิญนะครับท่านสาธุชนคนใจกุศลนะ วันนี้ท่านหลายตั้งจิตมาไกล ตั้งใจมากับบ้านแล้วมีความมุ่งหวังที่
ช่วงนี้ พร้อมแล้วก็มาตั้งนะโมถวายพร้อมกัน
จะมาทำบุญต่อบุญเพิ่มเสริมบุญใหม่ก็เชิญจ้าเชิญมาที่กองในการกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วันนี้มีคณะครูอาจารย์
นะโมตัสสะภะคะวะโต
และบุคลากรทางการศึกษา
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ท่านก็มายืน
นะโมตัสสะภะคะวะโต
มายิ้มแย้มและมายื่น
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
และดอกไม้ธูปเทียนทองให้กับท่าน
อิมานิมะยังพันเต
และครูแดงก็เป็นที่จะยกย่อง
สังฆทานานิ
นักบุญใจกุศล
ติจีวรานิ
ตรงนี้จะได้ท่านนั้นเป็นนักบุญที่มีความฉลาดบุญกัน
ปฏิคันหาตุ อัมมหากัง
มาทำบุญต่อบุญเพิ่มเสริมบุญใหม่วันนี้ท่านมาพร้อมเหลือเกินพร้อมทั้งกำลังกายกำลังใจ
ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
กำลังความคิดกำลังสติปัญญาเอาศรัทธานำหน้าเอาปัญญานำหลังและเอาสตางค์ใส่ตู้โอ้
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าไตรจีวร กับสังฆทาน บริวารทั้งหลายเหล่านี้
ดูแล้วงามตาเหลือเกิน
แด่พระสงฆ์
บุญกุศลนี้ก็จะหนุนนำให้ท่านนะ
ขอพระสงฆ์จงรับ
มีความสุขความเจริญวันนี้ใครรู้สึกว่าใส่เสื้อแดงก็ทำบุญให้เยอะๆนะจ๊ะ
เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ทำบุญเยอะๆนะ
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ครับวันนี้ท่านหลายตั้งจิตมาไกล
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ตั้งใจกันมาดีแล้วก็เชิญจ้ามาทำบุญให้เยอะๆไม่ว่าจะใส่เสื้อแดงิเสื้อขาวเสื้อดำเสื้อม่วง
มีบิดามารดาเป็นต้น ตลอดสิ้นกาลนานเท น สา ธุ ยกถวายเลยจ้ะ
และเสื้ออะไรต่ออะไรก็วันนี้ท่านหลายได้ชื่อว่าเป็นนักบุญใจกุศลที่มาทำบุญต่อบุญเพิ่มเสริมบุญใหม่ก็เชิญจ้ะมาเปลี่ยนดอกไม้ธูปเทียนทองกันนะคะที่กองในการจ้ะทางวัดก็ไม่กำหนดอัตราค่างวดว่า
หยิบน้ำมาวางไว้ตรงหน้าแล้ว ก่อนที่จะรินน้ำว่าตามก่อน อิทังโน ยาตินังโห ตุ สุขิตาโหตุ
ท่านจะต้องทำเท่านี้ท่านจะต้องทำเท่านั้นแล้วแต่กำลังศรัทธาของท่านจะ 10 บาท 20 บาท
ยาตะโย เอารินน้ำเลยจ้ะ ยะถาว ริวหาปุราบริบริเตสาครัง
50 บาท
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ
แล้วแต่กำลังศรัทธา บุญจะถูกจะแพงก็อยู่ที่แรงศรัทธา
อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจโต
บุญจะมากจะหนาก็อยู่ที่ศรัทธาพาไป
สัพเพ ปุเรนตุสังกปา
มีเงินน้อยก็อย่าทำมาก
จันโท ปนระโส
มีเงินมากก็อย่าทำน้อยแต่ทำให้บ่อยๆเอาไว้จ้ะ
ยะถา มณิโช ติระโส ยะถาสัพพิ
ทำให้บ่อยๆเอาไว้สะสมบุญบารมีเอาไว้
ติโย วิวัชชัน ตุสัพพะโร
ท่านทั้งหลายท่านใช้มือถือนะใช้ไปใช้ไป
โค วินัส ตุมา เต ภ
พลังแบตเตอรี่มันก็หมดไปฉันใดก็ฉันนั้น
วัตวันตรายโย สุขี
ท่านทั้งหลายเมื่อทำบุญตรงนี้แล้ว
ทีภา ยุโก
บุญกุศลบางครั้ง
ภ วะ
ก็น้อยถอยลง
อภิวาทนาสี
น้อยถอยลงยังไงละจ๊ะ
ลิ ส นิ
คือหนึ่งท่านไปก้าวร่วมกับพระสงฆ์องค์เจ้า
จังวุ ธา ป จา ย โน
สองไปก้าวร่วมกับบิดามารดาครูอาจารย์บุคคลที่ท่าน
สัตตา โร ธัมมา วัฏันติอายุวันโน
ได้ทำบุญกุศลให้กับท่าน
สุขัง
แล้วก็
พ
บุญนี้ก็น้อยถอยลงเหมือนคนโบราณก็บอกว่าคนที่บุญน้อยถอยลงนั้นสังเกตได้ง่ายๆว่าโอ้ยเลี้ยงหมูเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็ไม่โต
ลัง เอาคือเสร็จพิธีแล้วนำน้ำไปไว้ต้นไม้ด้านหน้าเลยจ้ะ
ปลูกแตงโม